สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เกม Happy Land นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมนี้นะครับ รับบทเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ตื่นขึ้นมาไม่รู้จะเจอกับอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับผม โอ้ Presents Happy Land มีการโปรโมทกันสักนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ รอยยิ้มหน้าเสยียดเสยียนนี้คืออะไร โอเคเรา ง่วงเหรอ เหมือนจะดึกแล้วสิ นอนซะหน่อยดีกว่า เฮ้ย อากาศมันช่างดีเหลือเกิน อุ้ย ไฟดับคุณผู้ชม ไป ตื่นได้แล้ว ไปไปไป โอ้ โอเคครับ เราจะเดินไป ข้างหน้า บรรยากาศดูเงียบสงัดมากตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงที่ไหน มีเสียงเพลงเบาๆนะครับ เฮ้ย สวัสดีครับ เหมือนจะมีของขวัญตรงนี้นะครับ นี่อะไรกดได้ไหมอ๋อกดแล้วมันหายไปครับ เราสามารถ ดึงของขวัญขึ้น หมีน้อย โอ้ยโอ้ยอยากได้หมีน้อย ว้าย ใจเย็นจะเปลี่ยนเป็นหมีสีดำแล้วครับ อันนี้เหมือนเป็นตุ๊กตา ปึ๊บอันนี้ทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย ยืดได้ยืดได้ อันนี้ล่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ยืดขึ้นไป เหมือนจะไม่ได้ครับ เราทำอะไรได้บ้างอ๋อ ให้มันเด้งขึ้นไปโอเค ทีนี้ตัวถัดไปครับ อันนี้ทำอะไรได้บ้าง ลองกดค้างไว้ อ๋อนี่ยืดลงมาอุ้ย โอ้มีตัวอะไรออกมาไม่รู้ครับ หน้าตาน่ากลัวมาก มียืด อุ้ย แยกเป็นสองตัว อ๋อเหมือนถอดปอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ อันนี้แค่อ๋อ สั่นกระดิ่ง ติ๊ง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  เหมือนยิ่งสั่นมันยิ่ง เปลี่ยนเป็นสีดำครับ โอ้ย สยิวมาก โอ้ย เหมือนมีเลือดไหลออกมาจากตาคุณผู้ชม เฮ้ย หนูหนู โอ้ย ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้ ดูซิว่าจะรวมร่างเป็นอะไรครับ อ๋อ รอยยิ้มหน้าเสียนๆเอ้ย เมื่อกี้ เหมือนเห็นภาพเราโดนอะไรสักอย่างหรือเปล่า ตาฝาดหรือเปล่าครับ นี่ลูกบอลทำอะไรได้ อ๋อ ย้อนไปสมัยช่วงเด็กๆนะครับ นี่น่าจะเป็นพ่อหรือเปล่า หรือว่าเป็นเด็กเกเร ชัดเลย เป็นเด็กเกเร โอ้แกล้งเด็กอย่างนี้ต้องโดน โอ้ย อุ้ย อ๋อ เมื่อกี้เหมือนเราฝันนะครับ พอเราเห็นลูกบอล เราเดินได้ไหม ลูกบอล จะไปไหน มานี่ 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 มานี่เร็ว เจ้าลูกบอล โห ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ลูกบอล เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย อันนี้อะไรครับ อ๋อ กดเพื่อเปิดไฟ พอเปิดขึ้นมากดได้ไหม อ๋อ เปิดไม่ได้ครับ อ๋อ หมีไปใส่ ได้แล้วครับ นี้เราก็ ปิดอันนี้ แล้วลากลงมา เราทำอะไรต่อได้มั่ง โอเคครับ ยังไงต่อดี เราได้หมีมาแล้วทีนี้ โอเค เปิดซ้าย เฮ้ย เอ้ย เอาว่า หยิบกล่องขึ้นมา อ๋อ นี่ทำอะไรได้บ้าง ปิดไฟ เปิดไฟ อ๋อ ได้หัวมาแล้วครับ โอเคครับ น่ะ เรายกหัวขึ้นมา นี่เราก็เอาหัวไปใส่ เรียบร้อย ไป สวัสดี คุณหมี แล้วก็คุณสามเหลี่ยม อันนี้อะไรครับ กดเปิดได้ไหม ไม่ได้ โอเค ต้องปิด เปิดไม่ได้ น่าจะต้องเกี่ยวกับอันตรงนี้แน่ๆเลย ปิดก่อน ปิดก่อน โอเค เหมือนเราต้องเอาหัว น่าจะต้องหาวิธีเอาหัวมาก่อน นี่มันมีตัว เราทำยังไงได้บ้าง ปิด ปิด เปิด ยกขึ้น ไม่ได้ครับ ได้ไหม ได้ไหมได้แล้ว ปึ๊บ สวย ถือไว้ ไปเอาตัว เรียบร้อย คุณลิง อ้าว คุณลิง ตึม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 จ๊ะจ๊ะจ๊ะเดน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 ไม่มีเกิดขึ้นเลย ตึงโป๊ะ ตึง ตึงโป๊ะ ตึง ตึงโป๊ะ เอ้ย ตกใจ โย่ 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 วันนี้เรามาสามคน วันนี้เรามาสามคน พี่หมี มีพี่ลิง มีพี่พินอคคิโอ โย่ โย่ โอ้ ไม่ไหวแล้ว โห เดือด เดือด เดือดจัด เดือดจัด โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้ พังหมดเลย น้องหมี น้องลิง อุ้ย เอาอะไรร่วงมา อุ้ย ลูกบอล ลูกบอล กลับมานี่นะ ลูกบอล นี่แกจะหนีไปไหนเนี่ย อุ้ย มีหมีเต็มไปหมดเลย สวัสดี สวัสดีหมี กลับมานี่นะลูกบอล อุ้ย สวัสดีครับ อุ้ย ลูกบอลผมกินเข้าไปแล้วครับ ชีสยืด ขยับแขนได้ด้วย นี่ ฉันน่ะหิวมากๆเลย ฉันเลยต้องกินลูกบอลไปนะ เข้าใจไหม อ๋อ อ๋อ โอเค เป็นเหมือนปั๊มลม อ้าย ไม่ไหวแล้ว จะขาดใจอยู่ อุ้ย อะไรครับ อยู่ อ๋อ นี่ไว้ปั๊ม อัพ ออกมา ฮึบ โอ้ย มืดลงเรื่อยๆ เอ้ย อุ้ย มีตาที่สามมาด้วยครับ ยังไงต่อ อ๋อ โอ้ย ดึงลูกตา ว้าย สยิว โอ้ย เปิดออกมาเป็น วิญญาณลูกตา แยกออก แยกออกได้ไหม กลายมาเป็นอะไรครับ เอ้ย ไม่ สมัยเด็กๆเรานึกว่าชีวิตมันสวยงามนะครับ แต่จริงๆแล้วเมื่อเราโตขึ้นมานั้น เราต้องเจอเรื่องราวอะไรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ สุข เศร้า ผิดหวัง สมหวัง แต่เราก็ต้องก้าวต่อไป เฮ้ย เรา ลูกบอลอยู่กับที่ นี่เราทำอะไรได้บ้าง อ๋อ เปิดไฟ ว้าว นี่มีแขนครับ ยังไงต่อ นี่อะไร อ๋อ นี่แขนขวา อันนี้คือยืด โอเค เราน่าจะต้อง ยืดไปแปะหน้าหรือเปล่าครับ ใช่จริงด้วย นี่ขยับขึ้น ย่อลง เอ๊ะ เอ้า โบ๊ะ ว้าว โยก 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 ให้ลูกบอลร่วง ให้ลูกบอลร่วงครับ นี่แปะไว้ อ๋อ มันถอดหัวได้ โอ้ เอ็นให้ลูกบอลไหลลงมา สุดยอด ลูกบอล ลูกบอล อุ้ย เลือด ทำไมมีเลือดไหลออกมา ทำอะไรได้บ้างไหม เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ มันเดินตามเรา ว้าย วิ่ง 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 โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ย เมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย ลูกบอล และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของเรื่องราวที่เด็กผู้ชายคนนี้ได้พบเจอ จะถึงแล้ว Come on มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว ทำไมมีเลือดอยู่แถวนี้ด้วยเนี่ย โอ้ ถ้าใครนะครับที่ทนฟังเสียงวิดวายไม่ไหวนะครับ ก็เบาเสียงลงได้นะครับ เกมนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นิดนึง แต่ผมชอบฉากความเป็นมินิมอลของเขานะ เนี่ย มันเป็นแบบ แบบ มินิมอลเล็กๆ แล้วก็เอามา ประกอบกันอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เปิดออกมาเจอคนนะครับ เอาคนออกมาขี่ม้านะ ครีเอทีฟสุดๆไขลานให้ด้วย ไขลานครับไขลาน ไขลาน นี่ทำอะไรได้บ้าง อันนี้อะไรเอ่ย รถมัน ดุ้มดุ้ม ไม่ได้ครับ นี่เราต้องทำไงต่อ อ๋อ ยิ่งไขลาน โอ้ย พัง เอ้า อันนี้อะไรครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ รถไฟ โอเค ปูนปูน ว้าว เขาดีไซน์ฉากมาสวยมากเลยเนาะ เนี่ยรถไฟ ควันนะครับ ก็กลายเป็นเหมือนกับฟองน้ำลอยบนอากาศ เนี่ย ว้าว อุ้ย อันนี้น่าจะเป็น ไขลานหรือเปล่า อันนี้เหรอ อันนี้คือตัวไหนอะรถหรือเปล่าครับ มัน จอมซิ่งทะลุฟ้ามาแล้ว สนามไหนข้าก็ไม่กลัว ไปเลย มัน เอาแล้ว ลาก ไปลากมาที่ไหนนะครับเนี่ย อ๋อเฮ้ย มันใส่ตรงนี้ได้ใช่ไหม เออ นิดนึง นิดนึง นิดเดียว โอ้ ไม่ได้ครับ ไงต่อ จอด จอดครับ โอเค เอาไม่ได้ ตายไม่ได้ เฮ้ย อ๋อ หยิบได้ หยิบได้ มีไงต่อครับ หมุนเปลืองไปดิ ออน <laughs> ขาดไม่ขาด ขาดไม่ขาด โอ้ เรียบร้อยขาด แล้วก็หัวไปประกอบกับตัวนี้ เอ๊ะ ได้หมามาแล้ว นี่น่าจะเป็นเหมือนความทรงจำของเด็กคนนี้นะครับ โอ้ย ได้อะไรอ่ะ นี่มีอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ตุ๊กตา นี่ทำไมได้ <laughs> ไม่ไหวแล้วจะหลุด อ๋อ โอเค จับไว้ อ๋อ กอง ตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะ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 ตึงตึง โอ้โห มาครับ สวัสดีครับอ๋อตัวอะไรเฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งไปไหน จะไปไหน <laughs> โยนทิ้งเลย แย่เอาใส่ โบ ไม่ใช่ อ๋อ น่าจะเป็นตัวนู้น แหมถูกจริงด้วยครับ นี่เป็นตุ๊กตาน้องหมา อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ดึงออกมาได้ ดึงออกมา อ๋อ ยิ่งดึง ยิ่งดึง อะไรเนี่ย โห หัวเยอะมาก ใช่ไหม ยังไม่หมดอีก ไม่ใช่ โอเค หยิบไว้ แล้วไงต่อ อ๋อ โอ้โห นี่หลอน นี่หลอนจริง โอ้ย เออ ใจเย็น ว้าย โดนกัด <coughs> อะไรครับ อะไรอ่ะ โอ้ อ๋อไม่ได้แล้วครับ ได้นี่มา อ๋อ นี่เป็นนี่ไง ประกอบเข้าไป อุ้ย อะไรครับ อ๋อ ให้ดูลูกบอล ได้มาสิ นี่ นี่ ฮึบ ฮึบ อันนี้ครับ อ้าว อ้าว เฮ้ย <laughs> What มา ไม่พลาดแน่ สนุกไหม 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 เราทำอะไรกับลูกบิดได้ไหม อันนี้เปิดขึ้นมา อ๋อ เอาเป็ดออกมา โอเค ได้หัวเป็ดแล้วครับ ใส่หัวเป็ดเข้าไป เฮ้ย เหมือนจะครบแล้ว เฮ้ย เหลือนี่อันนึง นี้เป็ดทำอะไรได้บ้าง อ้าย เลือด อ้าย โอ้ย ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับ เหมือนเรากำลัง อยู่ที่โลกไหนสักโลกหนึ่งที่ โว้ว สวัสดีครับ ทำไมหน้าตาดูโหดร้ายจัง อ้อย มีใครเหยียบเท้าหรือเปล่าฮะ รวมเข้าไปครับ อุ้ย เอ้ย ดึงเทียนออกมาจากตา แล้วก็ติดเข้าไป อันนี้ อะไรครับ อ๋อ เราต้องเหมือนเราต้องเปิดให้ทันหรือเปล่า นี่เปิดขึ้นมา เต้นดึงดึง ตึงโป๊ะตึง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 โป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงอย่าพึ่งนะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป สวย เอ้า ยังไงต่อฮะ เราทำอะไรต่อได้ไหม ติดด้านไหนก่อน เฮ้ย สวย ต้องอย่างนี้สิครับ ไปครบ ว้าว โอ้ยเหมือน ทุกอย่างจะ เปลี่ยนไปเป็นเหมือนวิญญาณนะครับ ว้าวหลัวร้อนมากเฮ้ย ลูกบอล เฮ้ย เหมือนคุ้นๆเหมือนฉากที่เราเห็นตอนต้นเรื่องหรือเปล่าครับอุ้ย ที่มันจะมาเสียบเราครับ โอ้ ด้วยความที่เราเป็นเด็กครับเราก็มักจะเล่นซนกับสิ่งของหรือกับสิ่งที่เราพบเจอเป็นเรื่องปกติครับ ฉะนั้นใครที่มีเด็กน้อยนะครับต้อง ดูแลไว้ให้ดีนะครับ โอ้ มีฝันร้ายเข้ามา อยู่ในร่างของเด็กผู้ชายคนนี้ อย่าบอกนะว่าเอาไปทิ้ง เฮ้ย อย่าระวังระวัง โอ้ยเกือบแล้ว โอ้ยทำตุ๊กตาร่วงไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ได้ เฮ้ยตุ๊กตานั่นไง เฮ้ย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Happy Game นะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยว EP ถัดไปเรามาติดตามรับชมชีวิตของเด็กน้อยกันครับว่า จะเผชิญกับฝันร้ายและจะสามารถหนีรอดออกมาได้หรือเปล่านะครับ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ See you เจอกัน